เพื่อนๆครับคลิปวิดีโอนี้ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะทำการซ่อมในส่วนของที่ชาร์จ มันเป็นแบตเตอรี่ ของไอ้ บล็อกบล็อก อืม บล็อกไฟฟ้านะบล็อกขันน็อตนะนะครับ มันพังนะครับมันพังมันพัง มันชาร์จไม่ได้เสียบปลั๊กเข้าไปก็มันมีเสียง เสียงช็อตดังปุ๊บแล้วมันก็ดับไปนะครับสำหรับผู้ใช้เครื่องกล่าวไว้แบบนั้นนะ อืม นะครับโอ้หลอดไฟมันไม่มีนะครับเอ้ยมัน หลอดไฟไม่มีด้วย เป็นรุ่นนี้นะครับ ด้านล่าง นะครับรุ่น ไอ สองร้อย นะครับ ขีด ไอ สองหกศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะลิงก์กันกับตัวนี้ไหมเอานี่นะ เห็นไหมครับ ไอ สองร้อย ไอ สองหกศูนย์ อะไรเนี่ย นะ คือ พอมันช็อตมันแตกแล้วเนี่ยก็คงจะต้องแกะดูนะครับไอ้หลอดไฟไม่มีนะ เป็นเครื่องชาร์จ แบตเตอรี่ มีน็อตสี่ตัว รุ่นนี้เป็น รุ่นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะเขาเขียนมานะครับ แล้วก็ไฟออกก็จะเป็น ยี่สิบ โวลต์นะ สี่ แอมป์นะครับ สี่ แอมป์ นี่เนาะ ตามฉลากนี่นะ คุณสมบัติเขา โอ้นี่ไงหลอดไฟสีเขียวทำไมไม่ตรง แสดงว่ามีการรื้อดูนะนี่เนาะ รื้อดูแล้วก็ประกอบเข้าไป ใหม่โอ้ยมี R แตกด้วยนะครับมองเห็นเป็น R แตก นะครับเพื่อนนะ R แตกแล้วเนี่ยตัวนี้แตกเลยนะครับ ไม่เห็นมีฟิวนะครับอาจจะอยู่ด้านล่างหรืออาจจะใช้ในส่วนของลายทองแดงเป็นฟิวนะครับมาดูกันมีไหมไม่มีฟิวนะมี R อย่างนี้ ไม่มีฟิวเลยนะครับใช้ R ตัวนี้คือ R ฟิวนะ R ตัวนี้คือ R ฟิว โอ้เนี่ยครับ โอ้นะครับนี่เห็นไหม โอ้ R สามตัวอยู่นี่ แตกเลยนะครับแตกเลย เดี๋ยวเรามาดู MOSFET กันดีกว่า ผมก็กลัวว่า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม มันจะเสียด้วยนะสิทีนี้ ตัวเล็กๆนี่ มันค่อนข้างจะหายากเลยนะผมบอกนะตัวนี้นะ เดี๋ยวทีนี้มันก็มีมากมายหลายเบอร์นะ โค้ดก็แปลกๆมา เออ ทีนี้เบอร์แทนเบอร์อะไรก็ลำบากแล้วมันเป็นอุปกรณ์ใหม่อยู่ครับช่วง พวกนี้นะเป็นอุปกรณ์ใหม่เนี่ยบางทีมันก็ยังไม่แพร่หลายนะครับ พวกเบอร์แทนเนี่ยถึงเราจะเทียบเบอร์ไปได้แต่สุดท้ายแล้วหาซื้อไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าในส่วนนี้เนี่ย MOSFET เขาพังไหมนะครับ MOSFET ด้านบนมันจะอยู่ที่ซิงค์ระบายความร้อนนี่นะ ครับนะเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ย พอ R มันช็อตแบบนี้แล้วนี่แน่นอนอยู่แล้วครับ R สามตัวเนี่ยขาดแล้วล่ะนะครับ แล้วมาดู drain กับซอสบ้างนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนเดิมเลยพวกเนี้ย โอ้ยมันขึ้นสูงขนาดนั้นศูนย์โอห์มเนาะ ก็คงจะช็อตไปแล้วนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ MOSFET นี่เสียไปแล้ว การทำงานก็คือถอด MOSFET ตัวที่เสียออก อืม แล้วค่อยมาวัดดูไดโอดอีกทีหนึ่งถ้าจะวัดไดโอดเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เออแต่ว่าวงจรนี้นะครับ R R จำกัดกระแสที่ขาซอสเนี่ยมันก็ขาดไปแล้ววัดได้แล้วทีนี้ อ่าไดโอดนะครับไดโอด bridge ตัวนี้ เอ ซี มาบวก โอ้ยช็อตแล้ว เอ ซี มาบวกช็อตสลับขาสิ ไดโอดตัวนี้เสียแล้วนะครับ ไดโอด bridge แบบติด ผิวหน้าเนี่ยเสียนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับเสียแล้ว ทีนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเลยนะ ว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นี่มันจะดีหรือมันจะเสียอยู่นะครับเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องถอดอุปกรณ์ที่เสียนี่ออกสาก่อนเด้อนี่เด้อ ถอดออกสาก่อนว่าทำไม มันเสียเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไดโอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว MOSFET มันก็คงจะต้องดำเนินการถอดออกก่อน แล้วทีนี้ MOSFET ถ้าจะหมุนน็อตออกมาแล้วถอดเอาเฉพาะ MOSFET ออก มันก็ค่อนข้างที่จะหมุนน็อตลำบากนะครับนี่ นั่นน่ะ มุมมันไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคครับถอดตะกัวดูดออกหมดนั่นแหละ แอล อี ดี ขาหลุดด้วยเนี่ย <laughs> โอเคครับ MOSFET ตัวนี้นะครับ ซี เอ็น ห้าสิบ นะครับ ถอดออกก่อนดีกว่าเนาะ ตัวนี้ก็เป็นไดโอดบิดโอ้ตัวโตเลยแบบนี้ไม่มีด้วยนะเนี่ยต้องเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะแบบติดผิวหน้าตัวใหญ่เลยเนี่ย <laughs> นะไม่เป็นไรนะครับเรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องไดโอดเนาะ ก็คงจะไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องยุ่งยากมากมายนะครับ ครับ
เพิ่นเสียบไฟไฟเข้าอยู่แต่ว่าโดนไป
พังเลยนะครับมีไดโอดไดโอด bridge เนี่ยว้ายรูปทรงแบบนี้ก็มีด้วย ทีนี้ R พวกนี้พังหมดแล้วเนี่ยโอ้ R เนี่ยพังเลย ไดโอดออกนะครับตัวที่มันช็อตอะไรออกแล้วก็จะลองดูก่อนนะครับว่าทีนี้เนี่ย ผมก็จะลุ้นดูว่า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม มันเนี่ยมันจะ ทำงานได้ไหมนะครับ ก็หาไดโอดมาใส่ไดโอด bridge อะไรมาใส่ เอา R มาใส่ตรงตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็วัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ดูนะครับเพื่อนๆมันจะออกมาไหม เราหาไดโอดอะไรมาใส่นะ ไดโอดที่ลองประจำประจำนะครับตัวนี้ไดโอด bridge นะครับเดี๋ยวลองเอาใส่ดูก่อน มันจะเป็นยังไงนะครับนะ เอาไดโอดใส่นะครับ R ตรงซอสนี่ก็เอาใส่ลองดูนะครับ เราจะวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันจะมีหรือไม่นะครับถ้าไม่มีก็ ไอ ซี ที่สร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูไฟสามร้อยโวลต์มาหรือยังนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบแล้วนะครับ ไฟสามร้อยโวลต์จะมาโผล่ที่นี่มาแล้วนะครับสามร้อยโวลต์นะครับ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ปรับมาที่ เอ ซี นะวัดที่ขาเกต ไม่มีนะครับ ไม่มี เอ่อ ไฟมาเลี้ยง ไอ ซี มีหรือยังผ่าน R start มามาโผล่ตรง นี้ ไม่เห็นมีไฟเลยครับไม่มีไฟ ไม่มีไฟ จุดนี้สามร้อยโวลต์เดี๋ยวไล่มาดูก่อนนะครับ อืม โอ้ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มี อืม เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ลองดูนะครับ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ออกเลยนะครับ มาฝากไว้นี่นะเอามาฝากไว้นี่ก่อนนะครับ ตัวเดิมนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะ โอเคเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ โอ้โหนะครับนะ เล็กมาก ดูตัวหนังสือก่อนนะครับ ไปทางไหนนะ ตัวหนังสือก็เล็กมากจริงๆเลยนะครับ โอ้ค่อนข้างจะแย่เลยนะครับ มือก็สั่นๆหน่อยนึงนะครับนะ สั่นๆหน่อยนึง นี่ แฟบ โอ้ มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็บัดกรีให้มันได้สักขาก่อนนะ ครับ มันได้แล้ว แล้วก็บัดกรีในขาที่เหลือนะครับ บางคนเนี่ยเวลาบัดกรีจุดเล็กๆแบบนี้ใช้สมาธิสูงมากนะครับนะ เออ อย่าไปชวนเขาคุยนะครับ
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
ห้ามไปชวนคุยเด็ดขาดนะครับนะ ไม่ได้ บางคนนี่ถึงขั้นว่ากั้นใจเลยนะครับนะ บัดกรี กั้นใจแล้วมันหายใจไม่ออก ออกดากนะครับ ปูดมานึงว่า โต๊ดแตก โต๊ดแตก โอ้ย บัดกรีซี่กับโต๊ดแตกนี่วะ <laughs> นี่ครับนะ โอเคนะครับ แบตเตอรี่มันก็ จะหมดแล้วล่ะ อืดกึก อืดกึก อ่ะ ทีนี้มาดู พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ วัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ขาซอสกับขาเกตนะครับ แบบนี้นะ ซอสกับเกตนะครับ แล้วทีนี้เราก็เสียบปลั๊กนะครับ เนี่ยครับคือสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ออกมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ไฟที่มันค้างอยู่ใน C นะครับนี่ถอดปลั๊กแล้วนะ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ทีนี้ก็เอา MOSFET มาใส่ได้เลยนะครับทีนี้ โอเคนะครับ ไฟออกจาก C อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม ต้องหายนะครับตัวนี้เพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยง ไอ ซี แล้วต้องหายนะครับ เห็นไหมเห็นไหม โอเคนะครับ MOSFET คือเบอร์นี้นะครับ เอส เอ็ม เอฟ ซี เอ็น หกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวใส่ MOSFET เข้าไปแล้วก็ R ตัวนี้ เอามาใส่ทีหลังก็ได้ให้เครื่องมันทำงานก่อนก็ได้นะครับ R ตัวนี้ที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้หนึ่งโอห์มนะครับเดี๋ยวนี้ใส่รองนะครับ ไม่ใช่จริงๆนะครับจริงๆแล้วมัน ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรเนี่ย มันแตกแล้วนะสามตัวอยู่นั่นโอเคนะครับเดี๋ยวใส่ MOSFET นะ ทีนี้ก็มาดูกันต่อนะครับใส่ MOSFET เข้าไป ในส่วนของ MOSFET ก็คนละเบอร์ที่มีอีกนะมันทำไมมันมีแต่คนละเบอร์อย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเนาะ เบอร์นี้เหนือกว่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไรนั่นเพื่อนเพื่อนอย่าไปแทนเบอร์อย่างผมแล้วกันนะหาเบอร์ตรงให้มันได้แล้วกัน แต่ของผมเนี่ย บ้านนอกบ้านนอก หาเบอร์ ตรงๆมันไม่ได้ก็เนี่ยเบอร์ที่มันแทนได้ผมก็แทนไป แต่มันต้องแทนได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่มั่วตัวแทนไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะมันก็ต้องแทนได้จริงๆนะ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืองานที่เอาไปใช้งานจริงอะนะ <laughs> โมเมนต์คิดว่าเด้ บ่ได้คิดว่า นะครับเดี๋ยวลองก่อนก็ได้นะครับกว่าจะหาไดโอดอะไรมาใส่อีกถึงเนาะ อ่าตัวนี้ก็ลองก่อนแล้วกันนะ ไฟที่มันออกมามันจะออกมาเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องมาดู ดูตรง C ตรงอะไรพวกนี้โอ้ยี่สิบห้าโวลต์นะ C มันยี่สิบห้าโวลต์ไฟมันออกมาก็ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมประมาณนี้เนาะ ลองดูครับ จะเป็นยังไง นี่เนาะ บวกมันอยู่ด้านไหนบวกอยู่ด้านนี้เนาะ ครับ เราดูนะครับตั้งมิเตอร์ห้าสิบโวลต์แบบนี้ อืม อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะ มิเตอร์ก็เป็นมิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์ถ้าเป็นตัวเลขไม่ได้การ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขกว่ามันจะนิ่งนะพูดถึงนะ ผมไม่ค่อยชอบ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าจะวัดเอาแรงดันจริงๆนะ ใช่อยู่ อืม ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะ ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะมองเห็นเป็น เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กแล้วนะครับ มันจะมีไฟเขียวๆขึ้น เออใช่เว้ย ขา แอล อี ดี มันหลุดด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนนะ ไฟออกได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไฟออกได้แล้วนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟออกตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนาะ ถูกต้องเนาะ โอเคนะครับ ไฟจะติดตรงนี้สีเขียวนะครับ ถ้าชาร์จล่ะ จะกระพริบแบบนี้นะครับ มุมกล้องได้เปล่า โอเคนะ โอเคครับ ทีนี้รู้แล้วว่าเครื่องทำงานได้นะครับ มีไฟออกแล้วเครื่องทำงานได้นะครับ ชาร์จมีสีแดงกับสีขาวนะครับ โอเคเลย ทีนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ หาไดโอดมาใส่นะครับ รวมไปถึง เอ่อ อืม หาไดโอดมาใส่หา อาร์ มาใส่นะครับ ก็จบนะครับเพื่อนๆ โอเคนะ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม คนละเบอร์กัน ตัวเดิมนะ ตัวเดิม ตัวเดิมเป็น หก สาม หนึ่ง สาม สี่ ตัวใหม่เป็น ผมจำเบอร์ไม่ได้ ห้า เอ สอง อาร์ นะครับ โอเคนะครับ ขาเหมือนกัน ใช้แทนกันได้นะครับเบอร์นี้ โอเค เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะ โอ้ อยู่ลงก็ยาก ตัวกระเดือกครับได้ยินพี่น้องเอ้ย ขาก็แข็งแข็งไดโอดก็ได้ ตัวใส่ร่องนั่นล่ะร่องใส่ใส่ได้ก็เอาโลด ลำไรก็ได้ว่า เอา แล้วใส่เข้าไป <laughs> ทีนี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะเล่าเลยนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามันจะมีคนมาด่านะ มันจะมีคนมาด่า มั่วตัวมันจะมีคนมา <laughs> มีคนมาด่าข่อย ไดโอดก็เป็นแบบนี้ อาฟิวก็เป็นเนี่ย แล้วยังมี อา จำกัดกระแสอยู่ตรงนี้อีก โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ามันก็เป็นแบบนี้วงจรมันก็เปลี่ยนไป โอ้ย พี ดับเบิลยู เอ็ม ลืมเอาออก <laughs> ตัวเดิมนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะบางทีนะครับ เอ่อมันก็ต้องเขาเรียกอะไร แก้ไขดัดแปลงได้นะครับ คือการเป็นช่างบางทีถ้าเราเปลี่ยนอะไรเบอร์ตรงๆแล้วมันหาไม่ได้เราก็ต้องเทียบเบอร์ได้ด้วยนะครับนะแล้วก็เทียบวงจรได้ด้วยอะไรมันตัวเปลี่ยนไป เราก็สามารถที่จะมาดัดแปลง ปิ่นขามันใหม่ได้อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะทำให้เราปิดงานได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามัวแต่จะไปหาอะไรเบอร์ตรงๆมันเลยนี่บางทีมันก็ไม่ได้นะครับ ไอ้ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยมันก็มีเบอร์นี้แหละที่ใช้งานบ่อยเราต้องรู้ขามันพอรู้ขามันรู้ขาไฟขาอะไรมันก็เออพอที่จะหาได้อยู่นะครับ รวมไปถึง MOSFET นะ MOSFET สี่ เอ็น สี่ เอ็น ห้าสิบ อะไรตัวนี้ผมก็ใช้ สิบสาม เอ็น ห้าสิบ เนี่ยโอ้มันตั้ง สิบสาม แบบมันเกินกันเลยเว้ย <laughs> ได้เหมือนกันนะครับให้งานเรามันปิดได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้สว่านตัวนี้เนี่ยมันต้องปิดได้เร็วนะครับมันต้องส่งงานลูกค้าได้เร็วเพราะว่าสว่านตัวนี้มันมันไม่ใช่สว่านนะมันเป็นบล็อกนะครับตัวบล็อกคือตัวบล็อกผมให้ลูกค้ากลับแล้วล่ะนะครับเพราะว่าน่าจะมีแบตเตอรี่อยู่สองตัวนะครับ คือเป็นช่างนะครับช่างซ่อมรถคือบล็อกตัวนี้มีตัวเดียวนะครับนะโอ้โหมีตัวเดียวพอมีตัวเดียวแล้วทำไงครับมันก็ไม่ไหวสิครับถ้าเกิดว่าจะต้องรอนะ เออมันใช้งานนะครับของใช้งานนี่มันต้องรวดเร็วหน่อยนะครับผมก็เลยทำให้แบบนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับผมทำไปไม่ได้มั่วนะมันใช้งานได้จริงนั่นแหละแบบนี้นะครับ ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ดัดแปลงได้แก้ไขได้ แต่ว่าต้องมี อย่ามั่วเลยกัน <laughs> โอเคนะครับ ประกอบแล้วก็ลองชาร์จดูแล้วกันนะ นี่เลยนะครับนะ ก็โอเคแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องชาร์จดู การชาร์จดูก็ไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องยุ่งยาก นี่มันเขียวไฟเขียวไฟเขียว นี่ก็เอาแบตเตอรี่มันมาใส่นะครับ แล้วมันก็เป็นไฟแดงแบบนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะ เวลาถอดออกก็มันจะต้องแดงมันจะต้องดับไปนะครับ อืม ชาร์จมันก็ต้องแดงขึ้นมาเนาะ นะครับ แล้วทีนี้ก็ชาร์จลองนั่นแหละนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ